มะนาวยักษ์ครับมะนาวโบราณ บ้านผมเรียกมะนาวควายนะครับ ลูกใหญ่มากเลยแต่ไปติดลูกที่กิ่งตอนนะครับผมตอนกิ่งไว้แล้วเขาไปติดลูกกิ่งนี้ครับต้องตัดทิ้งนะน่าเสียดายมากเลย เพราะว่าวันนี้จะตัดกิ่งตอนนะครับ
ลูกยังเล็กเลย
ลูกที่เขาติดอยู่เนี่ย <laughs> ต้องตัดออกครับไม่งั้นกิ่งตอนของเราเนี่ย เวลาเอาลงไปชำเนี่ย มันจะโอกาสรอดเนี่ยต่ำนะครับ นี่ครับไม่เป็นไรลูกอื่นก็มีอยู่นะครับนี่ครับ
อ๋อติด
ดูครับรากเขา
แน่น
รากแบบนี้นะครับ
แน่นแน่น
เออ ก็ตัดแต่งด้วยนะ ให้เหลือใบน้อยที่สุดครับ เพราะว่าเราจะเอาลงไปชำนะ ในช่วงแรกเนี่ย รากเขายังหาอาหารเองไม่ได้นะครับเราต้องเลี้ยง เลี้ยงเขาไว้ก่อนครับ
ปากทิ้ง
ตอนไว้หนึ่งสองสามสี่ห้ากิ่งครับ ก็จะตัดทุกกิ่งนะครับ ตัดไปชำครับ
อืม
อ่านี่ ดูครับ รากออกเยอะแล้วครับ
เป็นสีน้ำตาลหมดแหละ
โอ้โหกิ่งนี้ยาวมากเลย ตัดทิ้งครับ ตัดหมดเลยนะวันนี้ อืมอย่างนี้ไม่ใหญ่โอ้โหติดลูกเหมือนกันครับ <laughs> นี่ครับติดลูกตัดทิ้งครับ
ลูกยังอ่อน
อืมครับ เอาไว้แค่นี้พอ สามแล้วครับ
ห้ากิ่ง
ห้ากิ่งครับนี่ครับ โอ้กิ่งนี้กิ่งเล็กครับ ตัดปลายออกหน่อยนะ
รากแน่นๆทุกกิ่งเลยนะเนี่ย
อืม ตอนออกรากดีมากครับนี่ครับ ใช้ขุยมะพร้าวสำหรับการตอนกิ่งนะครับ ตอนออกรากดีมากๆเลยครับ อีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ติดลูกไหมติดเหมือนกันเนี่ยครับมาดูครับกำลังติดเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไรปล่อยร่วงไปก่อนนี่ครับ
อืม
กำลังติดเลย
ฝั่งนี้ติดไหมนะ
นี่ก็กำลังติดนะกิ่งนี้โอ้โหน่าจะติดลูกเยอะด้วยครับ อ่าแต่ต้องตัดออกครับ ตัดไปเลย น่าเสียดายนะครับแต่ทำไงได้ครับ มาติดกิ่งที่เราตอนครับ อ่า โอ้โห อันนี้
ดูรากหน่อย
รากนะ
แน่น
รากแน่นๆเลย เดี๋ยว กิ่งนี้มันเยอะไป เอาไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวพอเขาเจริญเติบโตนะ รากเขาเดินได้แล้วเนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งใหม่ แตกยอดอ่อนใหม่นะครับ เดี๋ยวไปชำกันเลยครับ ดินที่ใช้ชำกิ่งตอนก็ดินทั่วๆไปนะครับ ผมผสมขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบดำเข้าไปด้วยครับ ไม่ผสมปุ๋ยนะ มาชำกันเลย นี่ ค่อยๆแกะนะครับ เอาถุงพลาสติกออก เบาๆนิดนึงครับ พยายามอย่าให้รากขาดนะครับ อย่าให้ตุ้มตอนแตกครับ แต่ตอนเราตอนเนี่ยเรา มัดแน่นนะครับ ใช้เชือกมัดแน่นเนี่ย ตุ้มตอนก็จะไม่ค่อยแตกหรอกครับ นี่ครับ รากสวยๆเลยครับ มะนาวยักษ์มะนาวโบราณนะ รากเยอะมากครับ ดินใส่ถุงชำประมาณครึ่งถุงนะครับ แล้วก็กดให้แน่นครับ เอากิ่งตอนใส่ลงไปนะครับ วางลงไป เติมดินลงไปครับ ให้เต็มถุงเลยครับ แล้วก็กดดินให้แน่นนะครับ กดข้างๆ อย่าให้โดนตุ้มตอนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนตุ้มตอนแล้วรากเขาจะขาดครับ กดข้างๆถุงครับ ให้แน่นเลย ใช้ไม้ค้ำไว้นะครับ กิ่งตอนจะได้ไม่โยกนะครับ เพราะถ้าหากกิ่งตอนของเราโยกได้เนี่ย รากก็จะขาดนะครับ ทำให้เขาเจริญเติบโตช้าหรืออาจจะไม่รอดเลยก็ได้นะครับ ผูกเชือกให้แน่นนะครับ กิ่งนี้สวยมากครับ กดดินให้แน่นอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไปรดน้ำตั้งไว้ในที่ร่มมีแสงลำไรนะครับ ทิ้งไว้ให้รากเขาเดินดีนะครับ กิ่งเขาแตกกิ่งใหม่นะครับ แตกยอดใหม่ ประมาณสักหนึ่งเดือนเราค่อยเอาไปลงปลูกนะครับ นี่ครับ กิ่งสวยๆเลยครับ เป็นมะนาวโบราณ มะนาวลูกใหญ่นะครับ ให้ดูลูกเล็กๆเขาก่อนนะครับ เลอะหน่อยนี่ครับ ลูกยังไม่แก่ลูกอ่อนๆเขานะครับ ลูกสมบูรณ์แล้วเนี่ยใหญ่พอๆกับส้มโอเลยครับ นี่ครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ